สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 นะคะ วันนี้เราจะอยู่กันในแบบฝึกหัดหน้าที่ 19 นะคะ ก่อนจะไปขึ้นแบบฝึกหัด คุณครูจะให้นักเรียนได้ฝึกอ่านนะคะ ในหนังสือเรียนนะคะ หนังสือเรียนจะเป็นหนังสือที่ไม่มีชื่อของเราติดไว้ด้านหน้านะคะ เป็นเล่มสีๆนะคะ หน้าที่ 21 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกพูดประโยคนะคะ การบอกเล่าแล้วก็การปฏิเสธนะคะว่าวันนี้เนี่ยจะพูดว่าอย่างไรบ้างนะคะทีนี้เด็กๆมาดูนะคะในข้อ A ก่อนเลยนะคะ ข้อ A นี่นะคะมีทั้งหมด 2 ประโยคนะคะ ประโยคที่ 1 Kru Nook แทนตรงนี้ว่าประโยคที่1นะคะ และประโยคที่ 2 คือตรงนี้นะคะ ประโยคแรกนะคะจะเป็นเด็กเสื้อสีฟ้าผู้หญิงนะคะ ชี้ไปที่เด็กผู้ชายถือพิซซ่านะคะ ประโยคที่ 2 จะเป็นเด็กผู้หญิงเสื้อสีเขียวนะคะ ชี้ไปที่เด็กผู้หญิงเสื้อสีเหลืองนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าทั้งสองคนนี้นะคะหนึ่งคนนะคะมีพิซซ่าคือเด็กผู้ชายนะคะ แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยไม่มีพิซซ่านะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาจะพูดว่าอย่างไรนะคะ หมายเลข1นะคะ ประโยคแรกนะคะจะพูดว่า He has some pizza. He has some pizza นะคะ เด็กๆสังเกตตรงนี้นะคะคำว่า he ตัวนี้นะคะ แปลว่าผู้ชายค่ะ เราจะใช้แทนผู้ชายหนึ่งคนนะคะ He has some pizza แปลว่านะคะ เขามีค่ะ has ตัวนี้แปลว่ามีนะคะ เขามีพิซซ่านะคะ ต่อมาประโยคที่2นะคะ จะเป็นการบอกของผู้หญิงเสื้อสีเหลืองนะคะ ไม่มีนะคะ จะพูดว่านะคะ She doesn't have any pizza. She doesn't have any pizza นะคะ สังเกตตรงนี้นะคะคำว่า she ตัวนี้นะคะ แปลว่าผู้หญิงค่ะนะคะ จะใช้แทนผู้หญิงนะคะ เธอไม่มีค่ะนะคะ นี่ค่ะ doesn't have ตัวนี้แปลว่า ไม่มีค่ะ She doesn't have any pizza. เธอไม่มีพิซซ่าเลยนะคะทีนี้เด็กๆมาอ่านตามคุณครูนะคะ เดี๋ยวฟังคุณครูก่อนนะ He has some pizza. อ่านพร้อมกันค่ะ 1 2 3 He has some pizza นะคะ ประโยคที่2นะคะ She doesn't have any pizza. She doesn't have any pizza. เธอไม่มีพิซซ่าเลยนะคะทีนี้นะคะ เราจะมาเปลี่ยนบ้างค่ะนะคะ เราจะเปลี่ยนจากคำว่าพิซซ่าตรงนี้ค่ะตัดออกนะคะ มาเป็นคำอื่นค่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะนะคะ ในข้อ 1 ถึงข้อ 4 เนี่ยนะคะ เราจะมาฝึกพูดกันนะคะ โดยการใช้ประโยคหมายเลข 1 และหมายเลข 2 นะคะ เราจะไม่เปลี่ยนประโยคไปเลยนะคะ เปลี่ยนแค่คำศัพท์ที่เขาให้มานะคะ อย่างข้อ 1 นะคะ เป็นเด็กผู้หญิง แน่นอนว่าเด็กผู้หญิงจะต้องแทนว่า she ค่ะ อ่านว่า she นะคะ แปลว่า ผู้หญิงค่ะ นะคะ แน่นอนว่าเราต้องแทนเธอว่า she นะคะ แล้วนักเรียนสังเกตหมายเลข 3 จะมีเครื่องหมายกากบาท นั่นแปลว่าเราต้องทำให้เป็นปฏิเสธ แปลว่าไม่มีนะคะ นะคะทีนี้ถ้าไม่มีเครื่องหมายกากบาท เราก็จะบอกว่าเขามีนะคะเธอมีหมายเลข 1 ก็จะพูดนะคะ ตามประโยคหมายเลข 1 บอกว่านะคะ she has some อะไรคะ grapes she has some grapes เธอมีพวงองุ่นนะคะเราจะเปลี่ยนแค่คำศัพท์ตรงนี้นะคะ เด็กๆอ่านตามนะ She has some grapes อ่านพร้อมกันค่ะ 1 2 3 She has some grapes เธอมีพวงองุ่นนะคะ ต่อมาหมายเลข 2 ค่ะ ผู้ชายคนนี้ค่ะยังใช้ในรูปแบบของประโยคที่ 1 อยู่นะคะ เพราะว่าต้องการจะบอกว่ามีนะคะ ต้องแทนผู้ชายคนนี้ว่า he ค่ะนะคะ he แปลว่า ผู้ชายนะคะนะคะ เราก็จะบอกว่า he has some crackers he has some crackers เด็กๆอ่านตามสิคะ 1 2 3 He has some crackers เขามีขนมปังกรอบแบบไหนคะ cracker เค็มหรือไม่เค็มนะคะ ต่อมาข้อ 3 นะคะ เป็นเครื่องหมายกากบาทแล้วนะคะ เครื่องหมายกากบาททั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทั้งข้อ 3 และข้อ 4 ประโยคนี้จะต้องใช้รูปแบบของหมายเลข 2 ค่ะ เป็นการปฏิเสธนะคะ เป็นเครื่องหมายกากบาทนะใช้ผู้หญิงแทนว่า she นะคะ เราจะพูดว่า she doesn't have any cheese she doesn't have any cheese เธอไม่มีชีสเลยนะคะ เวลามาเขียนเป็นประโยคจะเขียนได้แบบนี้นะคะ She doesn't Have any แล้วก็เปลี่ยนคำข้างหลังเป็นตรงนี้ค่ะ cheese เช่นเดียวกันค่ะ ในข้อที่ 4 เราก็จะใช้เหมือนกันนะคะ เพียงแต่เปลี่ยนเป็น watermelon นะคะข้อ 3 นะคะ เรามาพูดพร้อมกันนะคะ 1 2 3 She doesn't have any cheese. She doesn't have any cheese. เธอไม่มีชีสเลยนะคะ ต่อมาหมายเลข 4 ค่ะ She เปลี่ยนเป็นอะไรคะ He นะคะ เพราะว่าเป็นผู้ชายนะคะ He doesn't have any watermelon นะคะ He doesn't have any watermelon. เขาไม่มีแตงโมเลยนะคะเห็นไหมเด็กๆได้เรียนรู้ประโยคไปแล้วนะคะ ด้านบน ทีนี้เรามาดูด้านล่างกันค่ะ จะเป็นการถามตอบนะคะ ซึ่งไม่ยากนะคะ ในข้อ B นี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ Kru Nook จะแทนนะคะ ว่าหมายเลข 3 ค่ะ และหมายเลข 4 ค่ะนะคะ หมายเลข 3 นะคะ เป็นประโยคคำถามนะคะ เขาบอกว่านะคะ Does she have any pizza? Does she have any pizza? แปลว่าคุณมีนะคะ เป็นประโยคคำถามแล้ว เห็นเครื่องหมายคำถามไหมคะ นะคะ ถ้าเป็นประโยคคำถามจะต้องมีเครื่องหมายคำถามนะคะประโยคคำถามค่ะนะคะทีนี้นะคะเขาบอกว่า Does she have any pizza? เธอมีพิซซ่าไหมนะคะ เธอมีพิซซ่าไหม ในมือมีไหมคะ ไม่มี เวลาตอบนะคะ จะตอบได้แค่ yes กับ no เท่านั้นค่ะ no แปลว่าอะไรคะ ไม่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมี เราก็จะตอบว่า yes ที่แปลว่าใช่นะคะไม่ก็ตอบ no she doesn't นะคะ นี่นะคะ แปลว่าไม่มีนะคะ ไม่ เธอไม่มีนะคะทีนี้เด็กมาอ่านพร้อมกันนะคะ อ่านตามครูก่อนนะคะ ในประโยคที่ 3 นะคะ Does she have any pizza? 1 2 3 Does she have any pizza? เธอมีพิซซ่าไหมนะคะ ไม่มีจะตอบว่าอะไรคะ No she doesn't. No she doesn't. ไม่ เธอไม่มีนะคะ doesn't ตัวนี้แปลว่าไม่มีค่ะ เหมือนกับประโยคตรงนี้เลยนะคะ ไม่มีนะคะทีนี้นะคะมาดูในข้อ 1 ค่ะ เขาจะให้เราตอบนะคะ วิธีการนะคะ ข้อ1นะคะ เขาบอกว่าอะไรคะ เป็นรูป peanuts ใช่ไหมคะ แล้วเป็นเครื่องหมายกากบาทแบบนี้แสดงว่ามีไหม ไม่มีค่ะ ต้องตอบว่าไม่นะคะ ทีนี้ข้อ 1 ค่ะ เราก็ต้องถามก่อนนะคะว่า Does he have any peanuts? Does he have any peanuts? ถ้าไม่มีให้ตอบเลยคะ yes หรือ no คะ ตอบ no he doesn't นะคะ ต่อมาข้อ 2 นะคะ ขึ้นต้นคำถามเลยค่ะ Does she นะคะ เป็นผู้หญิง Does she have any potato chips? นี่ เราจะเปลี่ยนคำด้านหลังตรงนี้นะคะ ให้เป็นคำแต่ละตัวที่เขาให้มานะคะ Does she have any potato chips? เธอมี potato chip ไหม มันฝรั่งทอดกรอบไหมนะคะ มีไหมคะ มี ก็จะตอบว่า yes she does นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ทำในสมุดก่อนนะ ทีนี้เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมานะคะ วันที่นะคะ เขียนเลยนะคะ Thursday วันพฤหัสบดีนะคะ วันที่ 25 ลำดับที่เป็น TH นะคะ เดือน November นะคะ เขียนกลางหน้ากระดาษนะคะว่า student book นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะดูเนื้อหานะคะ การตอบคำถามจากหน้าที่ 21 ในหนังสือนะคะ ก่อนที่จะไปทำนะคะ เด็กๆดูก่อนนะคะ Kru Nook บอกว่านะคะ ข้อ A หน้าที่ 21 จงแต่งประโยคเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราจะดูรูปภาพจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยว Kru Nook จะเปิดให้ดูนะคะ ก็คือในหนังสือของนักเรียนเองนะคะ นี่นะคะ ที่เราเรียนมาเมื่อกี้นี้นะคะ ในฝั่งขวามือของนักเรียนนะคะ เราจะมาตอบคำถามกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ Kru Nook มีให้ทำทั้งหมด 4 ข้อนะคะ ในข้อ A นะคะ แล้วก็มีภาษาไทยมาให้นะคะ อย่างข้อ 1 เธอมีพวงองุ่นนะคะ เราจะพูดว่าอย่างไร เราจะเขียนตอบว่าอย่างไรนะคะ นี่นะคะ ต่อมาข้อ 2 เขามีขนมปังกรอบนะคะ ข้อ 3 เธอไม่มีชีส ข้อ 4 เขาไม่มีแตงโมนะคะ เราจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ยังไงนะคะ เด็กๆมาดูกันนะคะ ในข้อ B มีอีกนะคะ ข้อ B ให้ตอบคำถามนะคะ โดยที่ Kru Nook เนี่ยตั้งคำถามมาให้แล้วนะคะ ว่า does he have any peanuts นะคะนะแล้วก็ให้ตอบเองนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ โดยที่ Kru Nook มีภาษาไทยมาให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำไปพร้อมกันนะคะ เด็กๆอาจจะกดหยุดไว้ก่อนนะคะ หรือว่าจะแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ไปจดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาทำพร้อมกันนะคะ ทีนี้เด็กๆลงมือจดได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันค่ะ ทีนี้นะคะ พอเด็กๆจดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างข้อที่ 1 เธอมีพวงองุ่น เด็กๆจำได้ไหมคะ ใน หนังสือที่ Kru Nook บอกนี่นะคะ นี่นะคะ อยู่ในหมายเลข1นะคะ ประโยคที่ 1 ด้านขวามือนะ เขาบอกว่านะคะ he has some pizza เขามีพิซซ่าใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เรามาดูข้อ 1 เราจะบอกว่าเธอมีพวงองุ่น Kru Nook เอามาจากด้านนี้นะคะ ในข้อ 1 ตามข้อเลยนะคะ เธอมีพวงองุ่น เราจะเขียนว่าอย่างไรนะคะ สิ่งที่หนูต้องรู้เลยนะคะ คำว่ามีนะคะ ก็คือคำว่า has นะคะ has แปลว่ามีนะคะ ทีนี้เวลามาเขียนค่ะ เราก็จะเขียนนะคะ เอาประธานขึ้นก่อนก็คือผู้หญิงนะคะ ก็คือ she ค่ะ นะคะ เดี๋ยวคุณจะเริ่มเขียนเลยนะคะ เด็กๆก็เขียนตามไปด้วยได้นะคะ she นะคะ สักครู่นะคะ she และตามด้วยคำว่ามีค่ะ เธอมีนะคะ เราจะแต่งตามเรียงคำแบบนี้ไปเลยนะคะ มีก็คือคำว่า has นะคะ she has ต่อมาค่ะ คำว่า some เนี่ยนะคะ จะใช้กับคำนามที่ทำไมคะ นะคะ ที่ นับได้และนับไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นพวงองุ่นเนี่ยเรานับได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะใช้ some ค่ะ he has เธอมี คำต่อมาคือพวงองุ่นค่ะ พวงองุ่นภาษาอังกฤษก็คือคำว่า grape นะคะ นี่ดูจากข้อ 1 ได้เลยค่ะ เด็กๆก็ใส่คำว่า grape นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ข้อ 1 นะคะ ต่อมาข้อ 2 ค่ะ เขามีขนมปังกรอบ เขามีขนมปังกรอบ ข้อ 2 นี่นะคะ ก็คือ crackers นะคะ มีคำศัพท์คำว่าขนมปังกรอบมาให้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะเขียนค่ะ เขาเป็นผู้ชายนะคะ ตามรูปภาพ เขาเป็นผู้ชาย เราจะต้องแทนผู้ชายว่า he เห็นไหมคะ Kru Nook เขียนให้แล้วนะคะ เด็กๆก็ใส่ he ค่ะ เสร็จแล้วคำว่า มีนะคะ มีภาษาอังกฤษคือคำว่า has ค่ะ คือคำว่า has นะคะ เหมือนในข้อที่ 1 เลย เขามีเหมือนเดิมค่ะ ใส่ some เหมือนเดิมค่ะ ทุกข้อนะคะ ที่เป็น ประโยคบอกเล่าเราจะใช้ some นะคะ เขามีขนมปังกรอบ ขนมปังกรอบก็คือคำว่า cracker นะคะ crackers นี่ได้แล้วนะคะคำนี้แปลว่ามีนะคะเด็กๆ has แปลว่ามีนะนี่แปลว่ามีนะคะต่อมาข้อ 3 ค่ะ ทีนี้มันจะเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ประโยคปฏิเสธนะคะ เราจะใช้คำว่า doesn't have นะคะ ดูฝั่งประโยคหมายเลข 2 นะคะ อันดับแรก เธอไม่มีชีสนี่ค่ะ เธอไม่มีชีสอยู่ในข้อที่ 3 ในหนังสือนะคะ เธอเป็นผู้หญิงนะคะ เราจะต้องแทนเธอว่า she นะคะ นี่อ่านว่า she นะคะ ไม่มีนะคะ เราจะใช้คำว่า doesn't have ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นะคะคำว่าไม่มี doesn't have ไม่มีนะคะ ประโยคนี้แปลว่าไม่มีค่ะ นี่นะคะ แปลว่าไม่มีเอาคุณครูจะให้เห็นชัดๆนะคะ doesn't have แปลว่าไม่มีนะคะ she doesn't have ต่อมาคำว่า any ค่ะ เราจะไม่ใช้ some แล้วนะคะ any ตัวนี้นะคะจะใช้ในประโยคปฏิเสธค่ะ เมื่อไหร่ที่บอกว่าไม่มีนะคะ เราจะใช้ any ทันทีนะคะ she doesn't have any อะไรคะ cheese นะคะ เธอไม่มีชีสนะคะ เราก็เขียนคำว่า cheese ลงไปนะคะ นี่นะคะ ต่อมาข้อ C number 4 เขาไม่มีแตงโม เหมือนกันกับข้อ 3 เลยค่ะ เพียงแต่เปลี่ยนคำศัพท์จากชีสเป็นแตงโมนะคะ เปลี่ยนจากเธอเป็นเขา เขาภาษาอังกฤษคือคำว่า he ค่ะนะคะ he doesn't have ไม่มีนะคะ ต่อมา any ใช้เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าใช้กับประโยคปฏิเสธ ไม่มีแตงโม แตงโมภาษาอังกฤษก็คือ watermelon ก็เขียนเลยนะคะ watermelon นะคะ ตามข้อนี้เลยนะคะ มันเปลี่ยนแค่นะคะ ชนิดของสิ่งของที่เขาให้มานะคะ ตัวนี้ก็คือ watermelon นะคะ นี่เราก็จะได้แล้วนะคะ he doesn't have any watermelon เขาไม่มีแตงโมนะคะ เด็กๆจะสังเกตได้ว่านะคะ จากประโยคนี้นะคะที่เราได้เรียนรู้กันไปนะคะ เห็นไหมคะ สิ่งที่เปลี่ยนนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนก็คือแค่ตรงนี้ค่ะเด็กๆ แค่คำข้างหลังนี้นะคะ แต่ในรูปแบบของประโยคเนี่ยนะคะ ยังคงใช้เหมือนเดิมทั้งข้อ 1 และข้อ 2 เลยค่ะ ข้อ 1 กับข้อ 2 ก็เห็นไหมคะ has some has some เหมือนกันค่ะนะคะ แปลว่ามี สิ่งที่เปลี่ยนข้างหลังเหมือนกันค่ะ เปลี่ยนแค่คำศัพท์ข้างหลังเองนะคะ รูปแบบประโยคเนี่ยจะใช้แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะข้อ B ค่ะ ข้อ B เนี่ยนะคะเขาบอกว่าให้เราตอบคำถามนะคะ ซึ่งมันมาจากตรงนี้ค่ะ นี่นะคะจำได้ไหมเอ่ย Does she have any pizza แปลว่า คุณมีพิซซ่าไหมนะคะถ้าบอกว่าไม่มี ไม่ ภาษาอังกฤษก็คือ no ใช่ไหมคะ ไม่มีนะคะ ก็จะเป็น no she doesn't เห็นไหมคะ ถ้าบอกว่าไม่มีก็ยังคงจะใช้ doesn't อยู่นะคะ doesn't แต่เราไม่ใช้ have นะคะทีนี้มาตอบคำถามกันนะคะ ข้อ 1 นะคะ Does he have any peanuts นะคะ Does he have any peanuts เขามีถั่วไหมนะคะ peanuts ตัวนี้แปลว่าถั่วนะคะ เขามีถั่วไหม Kru Nook บอกแล้วค่ะกำหนดมาให้แล้วคือไม่ เขาไม่มี วิธีการเขียนเนี่ยคำว่าไม่นะคะ ก็คือคำว่าอะไรคะ no นะคะ เด็กๆก็เขียน no ก่อนเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยลูกน้ำข้างล่างนะคะ no เขาไม่มี เขาในที่นี้ก็คือคำว่า he ค่ะ นี่นะคะ เด็กๆก็เอาลงมาค่ะ no he และคำว่าไม่มี ไม่มีก็นี่ไงคะคำว่าไม่มีก็คือคำนี้ค่ะ doesn't นะคะ เด็กๆก็ใส่คำว่า doesn't ลงไปค่ะ นะคะ no he doesn't นี่ได้แล้วนะคะ no he doesn't เขาไม่มีนะคะ ต่อมาข้อ 2 ค่ะ Does she have any potato chips เขาหรือเธอคะ she เป็นคำว่าเธอนะคะ เธอมีอะไรคะ potato chips มันฝรั่งทอดกรอบแผ่นบางใช่ไหมคะ ก็คือเลนั่นเอง เธอเนี่ยมีเลไหมนะคะ Kru Nook กำหนดคำตอบมาให้ว่าใช่ เธอมีนะคะคำว่าใช่ ภาษาอังกฤษก็คือคำว่า yes นะคะ yes เธอค่ะ ก็คือตัวนี้ค่ะคำว่า she ตัวนี้ค่ะ แปลว่าเธอนะคะ ก็เอาลงมาใส่เลยค่ะ yes she does ค่ะ พอมีปุ๊บคำว่ามีเนี่ยนะคะ จะเป็นคำว่าอะไรคะ yes she does นะคะ จะไม่มีอะไรคะ จะไม่มีคำว่า doesn't แล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้จะใช้กับปฏิเสธนะคะทีนี้เด็กๆมาดูอีกหนึ่งรอบนะคะ อาจจะงงไม่เป็นไรนะคะ เป็นการเรียนในครั้งแรกของเรานะคะ อย่างข้อหนึ่งเธอมีพวงองุ่นไหมนะคะคำว่ามีนะคะ ก็คือคำว่า has นะคะ has คือตัวไหน คือตัวนี้ลูกนะคะ ตัวนี้อ่านว่า has นะคะ She has some grapes เธอมีพวงองุ่นไหมนะคะ แล้วดูข้อ 3 ค่ะ เธอไม่มีชีสนะคะ ก็จะเป็น she doesn't have any cheese นะคะคำว่าไม่มีก็คือ doesn't นะคะทีนี้เด็กๆมาดูการตอบคำถามก็จะเป็น yes กับ no นะคะ ถ้าบอกว่าใช่จะตอบ yes นะคะ ถ้าบอกว่าไม่ใช่ให้ตอบ no นะคะทีนี้นะคะเด็กๆค่อยๆทำความเข้าใจนะคะ ดูคลิปซ้ำอีกหนึ่งรอบก็ได้นะคะไม่